สวัสดีครับพี่น้องและอาจารย์ทุกท่านครับผม ก็ พบกันอีกคลิปนะครับ กับคลิปต่อนกเขาใหญ่ครับผม ก็ พาพี่น้อง ออกไม้ต่อนก ครับผมคลิปนี้ ก็มีเวลาว่างนิดหน่อยครับผมก็ได้ออกมาเล่น ไม้แถวบ้านครับ ส่วน ตัวที่เอามานี่ก็เป็นเจ้าปืนใหญ่ครับผม อ่ะโอเคครับผมยังไงก็ไปลุ้นไปรับชมไปพร้อมๆกันเลยครับผม ว่าจะเป็นอย่างไรครับ อ่ะเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ โอ้โห กว่าจะเข้าร่วมได้ครับผม นานพอสมควรครับผมนกป่าตัวนี้ <coughs> ก็เป็นนกป่าหนึ่งกุ๊กครับผม ก็เจ้าปืนใหญ่ก็จัดแล้วครับ อ่ะพี่น้องครับ ก็สำหรับนกป่าตัวนี้ก็ ผมก็ได้ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติครับผม เพราะว่า เป็นนกเลี้ยงลูกครับ เลยปล่อยเข้าไปครับผม อ่ะพี่น้องครับก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ ก็ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม